อดีตรักวันเข้าพรรษา ตามใจแม่ วอนแม่บ้านสาว มาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาดูมาชมนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ของพี่น้องมีค่า มีราคา มีความหมาย และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนที่อยู่หม่องนี้ครับ ปอยฝ้ายมาลัยพร คำมอด พรขุนเดชครับ แล้วก็เว้าแบบอาจารย์พรศักดิ์ ส่องแสง <laughs> ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ น้องก๊อตก็ยังอยู่กับเรานะครับ ที่จะมอบความสุขตรงนี้นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับ หม่องนี้คือบ้านหนองกุงครับ ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
บางคนบ่ฮู้ว่ามีหมุดปัก
อ๋อ โอ้ อันเพิ่นมีน้ำใจติ เอา มีหมุดปักอยู่แม่นบ่
ครับ
เออ ปักหมุดไว้อยู่ครับ ปักหมุดไว้อยู่เนาะ พี่น้อง มันอยู่หม่องใดล่ะปักหมุดน่ะ
อยู่ข้างล่างเลยครับ มาลัย เขียนว่ามาลัยออนไลน์
อ๋อ ครับ เขียนว่า มาลัยออนไลน์ใช่ไหม อยู่ข้างล่างเนาะ เอา ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับผู้ที่จะมีน้ำใจ
นะครับ มอบให้ แต่งยาย น้อยๆ บอกเสียงยาย
เออ
โอ้ย ยายลืมดอกเด็กลูก แม่เอ้ย แต่งตัวคนเฒ่ายายก็ลืมไปนี่นะ เออ ก็ไม่บอกกันเนาะถูเอ้ย วันนี้ปอยฝ้ายมาลัยพรก็มาเยี่ยมเยี่ยมยายทุ่งนาเลยวันนี้ ดีใจจนพูดหลงหน้าหลงหลังเลย ยายลืมแก่ไปเลยเนี่ย เออ ภาษาโคราชวันละคำของยายนี่ เนาะ เอาผลงานเพลงนี้อีกด้วยนาย
จ๋า
ปุ๋ยฝุ่ย
ปอยฝ้ายบ่แม่นปุ๋ยฝุ่ย
นั่นน่ะ นานๆ มันเจอกันทีมันเลยเป็นปุ๋ยฝุ่ยอยู่อะ
มึงก็เป็นพากูเป็นบ้าเนาะ
ไม่ได้เป็นบ้าดอก เขาเรียกว่าเอนเตอร์เทน
เอนเตอร์เทน เออ
เอ๊ะ ไมค์ทำไมมันมีเหม็นๆ เนี่ย
นะ
ไม่รู้
กูกินขี้มา
<laughs>
อ่ะ สนุกกันต่อนะครับ สนุกกันต่อ ม่วนกันต่อเด้อนะครับพี่น้อง
ปอยฝ้ายบอลแฟน
ปอยฝ้ายบอลแฟนติ
มีคนขอมา
โอ้ เอาอดีตรักวันเข้าพรรษาก่อนจังหน่อยเนาะ อ่ะ
อยู่นี่คือบ่มี
อันนี้มีครับ สามที่แล้ว
ติ โอ้ นั่นน่ะ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้ 200 กว่าท่านครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเด้อ <laughs> ยายขอบคุณหลายๆ เด้อ เออ ที่เข้ามาดู ช่วงนี้ หลายๆ วงก็พักกันแล้วแหละ พักกันแล้ว แต่ว่าเหลือวงสาวน้อยยังไม่ได้พัก เหลืออีกสี่งานเด้อ วันที่ 28 นี่ปิดวงอยู่นู่น อยู่บ้านแพงเด้อ 28 จะถึงนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวขอโอกาสโฆษณาให้บอสโจเขาสักหน่อย วันที่ 17 กรกฎานี่ อย่าลืมไปดูคายอ้อ เออ ทุกโรงทั่วประเทศ คายอ้อ เป็นภาพยนตร์ของคนอีสาน วัฒนธรรมของคนอีสาน โดยบอสโจ ไมค์อยู่นี่ ไม่ต้องไปจับ มันไม่ดังดอกอันนั้น นั่น
อุ๊ย
ส่ำนั่นตั๊ว
ส่ำนั่นก็เอา
เอ้า ผลงานเพลงนี้
ส่ำนั่นก็เอา
อิหยังก็อดีตรัก
อดีตรักวันเข้าพรรษา ตามใจแม่วอนแม่มั่นสาว บรรยากาศหมอลำหมอลำพี่น้องเอ้ย
น้ำมูลไหลหลั่งสองฟากฝั่งอุบลวาริน แว่วเสียงแคนเสียงพิณ ซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย จำได้เคียงคู่อนง ฝากไปเป็นขบวนร้องส่ง สองเรายังคงรักกันชื่นบาน แต่ในงานปีนี้ไม่มีแม่เจ้า
4 นาทีแล้ว
ยังมาคอยเหมือนเก่า แม้แต่เงาน้องก็ไม่มี นี่หรือใจคนสาวอุบลที่ว่าใจดี จากกันแค่เพียง 1 ปี แต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบัง อ้ายแทบยังบ่อยู่ สู่อ้ายสู่ต่างบ้าน ต่างมาต้มหลอกกัน วันที่อ้ายต้องตามมาโดน พัดมาวนมาถึงสร้างมามาน้อเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมา เหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล เหมือนบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่หมองมน สาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาเหม่อมองน้ำมูลไหลหลั่งไหลไปวังวัง ไม่กลับหลังคืนมา เจ้าก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา รักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ย ใจคนเอ่ยผู้สาวเมืองบัวบาน บ้านพี่น้องแสนซื่อ เจ้าคือบ่คิดพ้อ คำเว้าต่อกัน จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ พี่บ่เปลี่ยนแปลงไป บัดว่าใจของนางสั่งมา โอ้ยลืมอ้าย แม่จ๋า แม่ไปหมั้นสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้เต็มที่แล้วแม่เอ๋ย กลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเฉย รีบหน่อยเถิดนะแม่เอ๋ย อย่าเฉยเมยให้เสียเวลา ค่าน้ำนมที่กระผมได้ดื่ม ลูกยังไม่เคยลืม ได้บวชตั้ง 1 พรรษา ครองไตรจีวร เดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไปขอให้ผมซะนะแม่ คันว่าไปย่ำแย่ ตายถิ่มดอกอีหลี ใจเดียวนี้ตกระหว่างความรักแสนเสียหัวใจก็บ่ไหวแล้วคราวนี้ แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีหลาน ผมได้แต่งงาน แม่นั้นก็คงสบาย ไปนะแม่นะ ไปหมั้นไว้ก่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชาย ต้องหาให้ได้สะใภ้ผู้งาม วันแต่งงานแม่นั้นคงมีสุข ที่เห็นลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝา ผมคงเป็นผู้ใหญ่ อยากได้มีภรรยา ตกลงเถิดนะแม่นะ นะแม่ แม่ใจดีดี มีของหมั้นขายควายเฮานะแม่ ไปซื้อแหวนสายสร้อย ส่งให้ดอกผู้สาว ปวดเจ้าเจ้า เต็มที่แล้วหัวใจ คันบ่ไปขอเด้อ ย้านบ่ยังเป็นคนแท้
ไปชมหน้าเพจผมนะครับ ผมจะลงแล้ว หน้าเพจผมนะฮะ เสียงสดๆ ไปชมหน้าเพจผมนะครับ กดเข้าไปในเพจ
ไปดูที่หน้าเพจได้เลยค่ะ ติดตามไปที่เพจส้มบัวคำมอสเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคืนนี้ค่ะ ไปต่อกันยาวๆ ที่เพจส้มบัวคำมอสจ้า ไปค่ะพี่น้อง ตามไปที่ส้มบัวคำมอสจ้า ไปเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า